มี FC เหนียวแน่นถามมานะครับถามมาในกลุ่มปลูกทุเรียนของเรานะครับว่าทุเรียนแบบนี้เป็นอะไรอันตรายไหมเขาจะตายไหมนะครับ ไปแบบเร็วๆสั้นๆเนาะถึงสาเหตุแล้วก็วิธีที่ผมคิดว่าใช้ได้ดีในการ ฟื้นสภาพได้เร็วที่สุดนะครับ เพื่อนอัพรูปมาให้3รูปนะครับรูปทุเรียนเป็นใบจุดนะครับใบจุด เป็นเกือบจะทั้งต้นนะครับเป็นเกือบจะทั้งต้น จากที่สังเกตเบิ่งกะ มีเครื่องเดียวนี่แหละมีครึ่งเดียวตามเข้าตามสูตรเลยนะครับ ฝั่งทางนี้มันไม่มีเขาไม่ได้ถ่ายมานะครับแล้วก็มีแค่บางกิ่งนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เขาเป็นเนี่ยคือ Anthracnose นะครับ Anthracnose ก็คือ ราใบจุดนะครับราใบจุดในทุเรียนนะครับ แต่ว่า สาเหตุอีหลีนะในใจผมเลยนะ มันเป็นปลายเหตุเป็นปลายทางแล้วนะครับ ของสาเหตุที่มันแท้จริงนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นทุเรียนนอกหนาวผมจะพาไปดูของผมนะครับพาไปดูของผม เนี่ยต้นทุเรียนผมนะครับ เป็นเหมือนกันเลยครับคล้ายๆกันเลยเห็นไหม ทุเรียนผมนอกหนาวต้นหนึ่งนะครับ เมื่อประมาณปีที่แล้วนะครับตอนที่ หนาวจัดๆนี่แหละปีที่แล้วก็เตรียมตัวไม่ดี ก็จะมีสภาพประมาณนี้ใบร่วงนะครับใบร่วง เกือบจะทั้งต้นเลยครับ ร่วงแค่ไหนเดี๋ยวผมพาไปดู แป๊บหนึ่งนะ ผมต้องเล่นวิดีโอ
สวัสดีตอนเช้าครับผม
เดี๋ยวผมปิดเสียงแป๊บหนึ่งนะครับโอเค ประมาณนาทีที่9จะเห็นต้นนี้นะครับ อ่ะเนี่ยครับ ต้นนี้เลยสภาพแบบนี้เลยหนักกว่าอีกนะครับหนักกว่าอันของ FC ที่ถามมานะครับ อ่ะต้นนี้ครับต้นนี้ต้นนี้ ต้นนี้ครับโอเคพาไปดูกล่องกับบอชัดเนาะ ใบร่วงนะครับใบร่วงทั้งต้นเลยครับเป็นอย่างผมคือว่าใบร่วงทั้งต้นเทียบกับหมูมันเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อันนี้อยู่ที่นาทีที่9:30นะครับ เนี่ยเพื่อนสภาพเพื่อนเขานะครับ สภาพไอ้หมูมันก็จะประมาณนี้นะครับ ผมถ่ายวิดีโอแล้วก็พาเดินเลาะดูหลายต้นนะครับ สวนนี้คือสวนที่เฮ็ดลูกนะครับปีที่แล้วโตเร็วไหม แป๊บเดียวเอง เดี๋ยวผมพาไปดูตอนที่ตอนนี้สภาพเป็นยังไงด้วยเนาะ เนี่ยครับสภาพเพื่อนเขาก็เป็นแบบนี้ต้นที่บนน็อกมันจะเป็นแบบนี้นะครับ สังเกตง่ายๆนะครับว่า ไม่เป็นทุกต้นหนึ่งไม่เป็นทุกต้นนะครับสองเป็นด่านแต่ทิศตะวันส่องนะครับ อันนี้คือชัดเจนเลยถ้าอาการหนักด้านทิศตะวันส่องนะครับแล้วก็บ่เป็นทุกต้นนะครับผมอยากให้น้ำหนักไปที่ ทุเรียนนอกหนาวครับนี่เห็นบ่ หล่นเลยครับถึงใบยิกใบงอใบเลื่อยเลยครับใบเป็นฟันเลื่อยเลย ยอดที่ขึ้นใหม่ไม่ร่วงนะครับมันจะร่วงใบเก่านะครับมันจะเริ่มร่วงจากใบเก่านะครับ แต่ว่ายอดที่ขึ้นใหม่ก็บ่สมบูรณ์นะมันจะงี้งี้งองอละกะใบไม่โตนะครับใบเล็กๆก็เคี้ยวทั้งแบบนี้เลย เหี่ยวๆเต็บเสบแบบนี้แหละครับ จำรูปกิ่งก้านไว้นะครับเดี๋ยวพอพาไปดูว่ามันจะเป็นต้นเดียวกันกับที่ผมให้ดูตอนนี้ไหม ร่วงครับใบร่วงร่วงทั้งต้นเลย เดี๋ยวดูวิดีโอไปด้วยเนาะ เนี่ยครับอาการ เหมือนกันเลยแทบจะไม่เหลือ ใบแก่ใบเขียวใบใหม่ ร่วงเบิดนะครับเหลือแต่ยอดอ่อนยอดอ่อนกับบปกตินะครับเป็นงี้งองอเป็นหน่อยๆนะครับแล้วเขาก็จะเขียวมาทั้งที่เล็กๆแบบนั้น บางทีถ้าเป็นหนักไม่เขียวด้วยครับเป็นเหลืองๆเป็นเหลืองๆเป็นงี้งองอเนี่ยครับมันก็จะประมาณสภาพประมาณนี้เลยครับ สภาพประมาณนี้เลย นี่ แล้วถ้าถามว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงนะครับผมพาไปดูตอนนี้เขาเป็นยังไง นี่ตอนนี้แขวนลูกอยู่นะครับตอนนี้แขวนลูกอยู่ต้นเดียวกันเลยครับต้นนี้เลยครับต้นนี้เลยต้นเดียวกันนี่แหละ ต้นที่อยู่ข้างแปลงผักนี่มันนานมาแล้วผมก็ไม่ได้ถ่ายรูปเยอะเนาะไปกลับไปที่อันนี้เรา จริงๆนี่ สิ่งที่เขาเป็นนะครับก็คืออัน แอทแทกโนดบอกแอทแทกโนดก็คือราใบจุดนะครับราใบจุดราใบไหม้ในทุเรียนนะครับ สังเกตง่ายๆมันสิบ่ไหม้แต่ปลายนะครับแล้วมันก็สิลามลึกสองขอบแล้วบางทีก็คือสุ่มเข้าไปในใบนะครับก็คือเกิดแบบเป็นจุดๆๆๆอยู่ในใบนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเป็นเข้มปุ๋ยนะครับมันจะเป็นไหม้แต่ปลายมันนะครับ ไหม้แต่ปลายมันอันนี้มันลามเข้ามาสองขอบแล้วก็มีเกิดเป็นจุดๆเข้ามาข้างในนะครับแรนดอมเข้ามาข้างในนะครับเป็นแบบนี้เลยครับแล้วก็จะเริ่มใบเริ่มร่วงนะครับ ใบเริ่มร่วง เอาวิธีรักษาก่อนหรือว่าเอาวิธีป้องกัน เอาวิธีรักษาก่อนแล้วกันเนาะวิธีรักษาของผมนะครับคือผมไม่ได้ทำอะไรนะครับผมบ่เห็นหยังครับผมไม่ได้ฉีดยาไม่ได้ อะไรเพิ่มนะครับสิ่งที่ผมเฮ็ดก็คือ ใส่ปุ๋ยใหม่นะครับใส่ปุ๋ยให้เขา ถ้าเกิดว่ามันอยู่ในช่วงใบอ่อนนะครับก็เลยฝ่าวให้มันแก่นะครับก็พวก ฉีดฮอร์โมน สังกะสีบ้างอะไรบ้างแมกนีเซียมแคลเซียมบ้างให้ใบเขาแก่เร็วๆนะครับบอกง่ายๆว่าถ้ามีใบอ่อนก็ให้ใบแก่เร็วๆถ้าอยู่ในช่วงใบที่บ่มียอดอ่อนนะครับใบเขียวบนมันก็สิร่วงเกือบทั้งหมดต้นเลยนะถ้าไม่มียอดอ่อนนี่เขาจะร่วงเกือบทั้งต้นเลยก็ให้ใส่เป็นปุ๋ย ดึงยอดใหม่นะครับก็คือปุ๋ยตัวหน้าสูงนะครับ15 33เขาแก้วก็ได้ครับ เอา ดึงยอดใหม่ดึงยอดใหม่ออกมาทำไมผมถึงไม่ฉีดยานะครับทำเป็นอย่างผมคือบ่ฉีดยาเพราะว่า ฉีดไปก็เท่านั้นครับไม่นานมันก็ร่วงครับมันร่วงลงมาเบิด ถามว่ามีเชื้อราไหมมีเชื้อโรคอะไรอยู่ไหม ก็คงมีเพราะว่ามันเริ่มกินมันเริ่มล่ามแล้วนะครับแต่ว่ามันก็คงไม่ได้รุนแรง เป็นยังคือว่ามีเชื้อรานอกเริ่มมันเริ่มจากจุดแม่นบ่ครับพอจุดมีน้ำค้างมีความมักมมีอากาศหนาวขอบมันก็ไหม้ใบดีๆนะครับถ้าเกิดหนาวแห้งขอบก็ไหม้นะครับกินมันบ่ถึงกับ ไหม้เป็นแดงๆนะมันจะกินเป็นใบเลื่อยนะ จากขอบใบทุเรียนเรียบๆนะครับมันจะกัดขอบเข้ามาเป็นกลายเป็นไอใบทุเรียนมันจะขอบมันเป็นใบเลื่อยนะครับ ลมหนาวมันขนาดนั้นเลยนะครับกัดขนาดนั้นเลยนะครับ ผมไม่ได้ฉีดยาเชื้อรานะครับผมเน้นที่การ ทำยอดใหม่นะครับทำยอดใหม่และรักษายอดใหม่นั้นให้ได้นะครับ รักษายอดใหม่ให้ดีใส่ปุ๋ย เพื่อทำยอดใหม่นะครับเฮ็ดยอดใหม่แล้วก็ฉีดยาฆ่าแมลงเพื่อป้องกันไม่ให้ยอดที่ขึ้นมาใหม่นั้นเสียหายนะครับ เพียลงเอียงลงมันสินักได้ครับ ถ้าเกิดว่าใบร่วงไปหมดแล้วแล้วยอดอ่อนออกมานะครับแล้วยอดอ่อนก็ รักษาบ่ได้เพียกินร่วงมาน้ำกันมันจะเป็นทุเรียนต้นโกนเลยนะครับมันจะโกนเลยแต่โดยปกตินะครับของทุเรียนนอกหนาวก็แค่ร่วงแค่ใบนี่นะครับเฮ็ดยอดใหม่มากก็สิปกติ นิดนึงนะครับพอเราทำยอดใหม่ในสภาวะต้นทุเรียนที่มันไม่ค่อยมีใบเขียวนะครับ ยอดมันก็สิบ่ค่อยสมบูรณ์นะครับผมถึงใช้คำว่ารอประมาณ2รอบใบนะครับ มันจะเริ่มมาปกติยอดแรกก็สิ เฮ็ดจังได้ก็ได้งี้ๆงอๆหน่อยๆเหลืองๆจังได้ก็ได้ขอให้มันมีใบแก่อยู่ในต้นนะครับ พอให้มันปรุงอาหารได้นะครับพอให้มันปรุงอาหารได้ ยอดใบที่2นะครับชุดที่2ก็ค่อยรักษาให้มันดีใบจะขึ้นกลับขึ้นมาปกตินะครับ เอานะ จริงๆสาเหตุของเขาเนี่ยก็คือนอกหนาวนะครับแต่สิออกมาในรูปของไอ้ ลาใบจุดนะครับลากินใบนะครับไม่นานใบจะร่วงนะครับวิธีป้องกัน วิธีแก้ไขของผมก็คือทำยอดใหม่นะครับถ้าอยู่ในช่วงที่มียอดอ่อนคือต้นของผมนะครับมันมียอดอ่อนปนเข้ามานำ กับฉีด ลองเสริมหรืออะไรก็ได้นะครับทำให้ใบเขาเขียวเร็วขึ้นนะครับ ถ้าอยู่ในช่วงใบตันมันโลนเบิดต้นนะครับต้นมันจะโกนๆเร่ง ทำยอดใหม่ให้เร็วที่สุดนะครับโดยใช้ปุ๋ยตัวหน้าสูงนะครับ ปุ๋ยตัวหน้าสูงนะครับปุ๋ยไนโตรเจนสูงนะครับเขาจะขึ้นยอดใหม่นะครับ คราวนี้มาพูดถึงเรื่องว่าป้องกัน อะไรที่จะทำให้ทุเรียน ต้านสภาวะหนาว ได้ดีที่สุดนะครับ ก็จะเกิดว่า บอกกันในเรื่องของคลิปในเรื่องของ YouTube เนาะคนก็จะเน้นหนักไปที่ว่า ฉีดสังกะสีฉีดนี้ยังนะมันจะ ทำให้มันทนสภาพ ความเครียดนะครับทนความเครียด พวกแมกนีเซียมแคลเซียมอะมิโน มันก็จะมีอะมิโนที่ ทำให้ต้านความเครียดได้อยู่นะครับแล้วก็มีสังกะสี ที่ทำให้ไอ้ต้านหนาวได้ดีแต่ว่าใจผมเนี่ยผมให้ ฮอร์โมนเรานี่อยู่อันดับ3เลยนะครับ หนึ่งเลย อันดับหนึ่งในใจผมเลยคือที่จะทำให้ ทุเรียนเราต้านสภาวะหนาวจัดได้นะครับ ทุเรียนเล็กนี่แหละต้านสภาวะหนาวจัดได้ ผมยกให้ ใบเขียวครับ ใบเขียว ใบเขียวคืออะไร ใบเขียวคือทำให้ต้นทุเรียนเนี่ย มีใบเขียวอยู่ในต้นเยอะนะครับ สังเกตเบิ่งว่า ถ้าเกิดว่าต้นใดมีใบเขียวอยู่ในต้นเยอะนี่มันจะกระทบหนาวได้หน่อยนะครับ กระทบหนาวน้อยมากนะครับ ยกเว้นใบเขียวนั้นแล้วก็โดนแดดแรงๆเนาะโดนแดดแรงๆแดดส่อง มีใบไหม้ใบไหม้ก็จะ sunburn ตัวที่ sunburn นั่นแหละมันจะร่วงก่อนเพื่อนเลยเนาะ พยายามทำทุเรียนให้มีครบ3ชุดใบนะครับ3ชุดใบได้มันสิต้านหนาวนะครับต้านหนาวได้ดีนะครับ ทานทุกสภาวะใหญ่เร็วนะครับใหญ่เร็วต้านโรคนะครับทำให้มีใบเขียวอยู่ในต้น ดีที่สุดคือให้ครบ3ใบนะ3ชุดใบนะครับ1ก็คือผมเน้นไปที่ให้มีใบเขียวในต้น2นะครับให้น้ำนะครับ ทุเรียนเล็กไม่เป็นไรหรอกครับ ให้น้ำทุกวันก็ได้ครับคันว่า ปกติเราให้เยอะก็ลดปริมาณลงมานะครับ ลดปริมาณน้ำลงมา แล้วให้มันโชยแต่เปียกแต่หน้าดิน การให้น้ำน้อยเนี่ยมันจะไม่ลงไปลึก ถึงระดับลึกนะครับ มันจะอยู่แต่หน้าดินแป๊บเดียวมันก็แห้ง โดนแดดโดนอะไรมันก็จะแห้งไปนะครับ3ก็จะเป็นเรื่องของฮอร์โมนที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้นะครับ3อย่างที่มันจะทำให้สำหรับผมนะ ผมคิดว่ามันจะทำให้ต้านหนาวได้อ่ะกลับมาดูต้นทุเรียนของเพื่อนๆนะครับ ที่ส่งรูปมานะครับ ทุเรียนชุดนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับ ถือว่าสมบูรณ์อยู่กับมีใบเขียวแล้วก็มียอดใหม่นะครับ ถือว่าสมบูรณ์อยู่แต่ว่า ก็ยังไม่มีใบเข่านะครับ มันยังไม่ครบ3ชุดใบนะครับ มันมีแค่2ชุดนะครับ มีใบเขียวอยู่ เขียวก็ยังบ่เขียวดีนะครับ แล้วก็ขึ้นยอดใหม่มา แล้วก็มียอดใหม่อีก3ยอด อันนี้นะครับบอกถึงเรื่องแดดนำนะครับ ไอ้กิ่งข้างล่างเนี่ยนะครับ ยังไงก็แขวนลูกไม่ได้ แล้วจะสังเกตเห็นชัดเจนนะครับว่า กิ่งล่างๆมันเริ่มเล็กเล็ก เล็กกว่ากิ่งที่อยู่ประมาณระดับนี้นะครับ ระดับกลางๆขึ้นไปเนี่ยเห็นไหมมันเล็กแล้วนะครับ มันโบโดนแดดครับ มันโบใหญ่เดี๋ยวไม่นานเขาก็สลัด ตัดทิ้งเลยครับ ต้นมันจะได้โล่งๆนะครับ แล้วก็แขวนลูกไม่ได้ด้วย ต้นทุเรียนเราเริ่มสูงแล้วด้วยครับ เริ่มสูงแล้วกิ่งข้างล่าง ตัดออกได้ครับ ก็ ช่วยป้องกันโรคในระดับหนึ่ง ถ้าแสงเข้าถึงนะครับ ลมโฟนะครับ มันก็โรคก็บ่ค่อยเข้านะครับ ก็ตัดกิ่งล่างทิ้งนะครับ มันมักหมุมนะครับ มันมักหมุม สังเกตได้มันสิหน่อยหน่อยกว่ากิ่งตรงนี้เนาะครับ อันนี้ก็ถือว่า2ชุดใบ อันนี้ยังไม่หนักมากนะผมว่าเนาะ ถามใจผมว่ายังไม่หนักมาก มันเกิดจาก นอกจากนอกหนาวแล้วเนี่ย มันก็เป็นสภาวะที่ ต่อเนื่องจากแดดแรงด้วยนะ ให้ผมเดานะมัน ก็คือใบเขียวอีลีเนี่ยเขาก็ยังอยู่นะครับนี่เขาก็ยังอยู่ แต่ใบอ่อนเนี่ยมันออกมาสู้แดดก่อน มันออกมาโดนแดดแล้วแดดมันเผาโดน สังเกตดูใบมันจะเป็นสีแดงๆนะครับ มันจะเป็นคล้ายๆ sunburn แต่ว่ามันยังบ่เป็น sunburn sunburn มันจะอาการชัดเจนตอนที่ใบมันแก่แล้วนะครับ อันนี้มันยังเป็นใบอ่อนอยู่เนาะใบมันเพิ่งกลางยังบ่กลางสุดด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าแดดมันแรงนะครับ แดดมันแห้ง แล้วก็มาถึงหนาวอีกนะครับ มันก็เลยเป็นสภาพอย่างที่เห็นนะครับ โอเคเนาะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆ ควบคุมแล้วเนาะไอ้ cover หมดแล้วเนาะก็สาเหตุจะตายไหมไม่ตายนะครับ แต่อาจจะมีใบร่วงทำให้เรา ใจบุดีเนี่ย แต่มียอดใหม่แบบนี้ก็คือกระตุ้นปุ๋ยต่อได้เลยครับ ฉีดธาตุลองเสริมได้ถ้าฝ่าวนะครับ ถ้าเกิดฝ่าวแล้วก็เพื่อความชัวร์เนาะต้นมันล้นๆมันก็ ใจบดีนะครับ แต่เรื่องเชื้อรานี่ถ้าใจไม่ดีก็ฉีดนะครับ แต่ว่าตัวผมเองบ่ได้ฉีดผมเน้นไปทาง เข้าใจแล้วก็ธรรมชาติมากกว่านะครับ แต่ถ้าไป ถามอาจารย์อื่นๆนะครับ ที่บ่แม่น ระบบกล้วยตู่คือผมก็จะบอกฉีดยา เชื้อราอะไรนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าโบดนมันก็หล่นครับ ไม่นานมันก็ร่วงใบนี้มันก็ร่วงไปนะครับคันใจบดีก็แค่กวาดใบเก่ามันไปทิ้งไปสุมไฟนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ